สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ 7 มีนาคม พุทธศักราช 2567 พี่น้องที่สนใจในเรื่องของดวงแนวทางชีวิตรวมทั้งโอกาสต่างๆโชคลาภมาดูกันได้ในคลิปนี้นะครับ ก่อนอื่นก็อยากจะขอ แนะนำนะครับสำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวกับหมอฮักก็แอดไลน์เข้ามาได้นะครับจาก ID Line hugdo หรือหมายเลขโทรศัพท์ 0816971645 นะครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าดวงของพี่น้องแต่ละคนแต่ละวันเกิดจะเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตและก็โชคลาภเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงคนที่เกิดในวันอาทิตย์กันนะครับพี่น้องชาววันอาทิตย์วันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภ มาดูกันครับ สำหรับชาววันอาทิตย์ครับวันนี้จะมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ มีโอกาสที่ดีในเรื่องของการงานการเงินจัดสรรวางแผนดีๆก็มีความร่ำรวยได้นะครับ ส่วนโอกาสแนวทางต่างๆรายละเอียดของดวงมีอะไรบ้าง เรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็นราชินี ไม้เท้านะครับเรื่องของการงานวันนี้ชาววันอาทิตย์อยู่ในสถานะที่น่าพอใจเกี่ยวกับการงานการติดต่อขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่จะประสบความสำเร็จ การเจรจาตกลงการงานทั้งหลายทั้งปวงก็ดีขึ้นไม่ว่าท่านจะทำงานส่วนตัวทำอาชีพอิสระหรือไม่คนที่ค้าขายวันนี้นะครับพบปะกับผู้คนเจรจาตกลงมีโอกาสประสบความสำเร็จนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่2เป็น7เหรียญนะครับเรื่องของการเงินวันนี้มีทั้งรายรับและรายจ่ายส่วนจำเป็นคือการบริหารการจัดการการวางแผนที่ดีก็จะส่งผลให้ชาววันอาทิตย์มีความมั่นคงในเรื่องของการเงินต่อไปนะครับว่าจะลงทุนอย่างไรจัดการเก็บหอมรอมริบอย่างไรคือวางแผนดีๆนิดหนึ่งนะครับ ประการต่อมา มาดูส่วนที่3กันนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับเป็นพระสังฆราชนะครับเป็นตำแหน่งที่มีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นเจ้านายหัวหน้าคนที่เราไปติดต่อขอความช่วยเหลือในรูปแบบที่แตกต่างกันไปโอกาสที่ชาววันอาทิตย์จะได้รับ การส่งเสริมข้อคิดแนวทางชีวิตที่ดีๆก็จะมีเข้ามาด้วยนะครับการงานก็จะดีขึ้นผ่านอุปสรรคได้แก้ไขปัญหาต่างๆได้สำเร็จหรือไม่ก็พี่น้องชาวอาทิตย์บางคนก็ยังมีกิจกรรมดีๆการทำกิจกรรม เพื่อพัฒนาตัวเองเรียนรู้หรือไม่ก็จะมี งานที่เกี่ยวข้องกับการบุญการกุศลก็จะส่งผลให้ได้รับโอกาสมีผลลัพธ์มีแนวทางที่ดีๆต่อไปในอนาคตนะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภโอกาสแนวทางชีวิตสำหรับชาววันอาทิตย์นะครับเป็นหนึ่งถ้วยนะครับมีโอกาสดีบรรยากาศดีๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรัก วิถีชีวิตจะดีขึ้นนะครับสิ่งที่ นำความสุขมาให้ก็จะเข้ามานะครับนี่บรรยากาศที่ดีสำหรับชาววันอาทิตย์นะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับวันนี้การงานจะโดดเด่นขึ้นมานะครับการขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่จะประสบผลสำเร็จมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ให้ข้อคิดให้แนวทางแล้วท่านก็จะผ่านพ้นปัญหาผ่านอุปสรรคได้ดำเนินชีวิตต่อไปด้วยความมั่นคงการเงินมีทั้งรายรับและรายจ่ายนะครับเพราะฉะนั้นต้องวางแผนจัดการบริหารดีๆรอบคอบเพื่อโอกาสของความมั่นคงในเรื่องของการเงินต่อไปนะครับความรักรอนิดหนึ่งนะครับโอกาสของความรักกำลังจะตามเข้ามานะครับวันนี้จุดเด่นของชาววันอาทิตย์คือการที่ผู้ใหญ่ช่วยเหลือมากนะครับหรือไม่ท่านก็จะได้ทำกิจกรรมดีๆเพื่อที่จะเรียนรู้พัฒนาตัวเองสร้างบุญสร้างกุศลก็จะเป็นแนวทางส่งให้ท่านได้รับความสำเร็จต่อไปในอนาคตโชคลาภสิ่งดีๆบรรยากาศต่างๆที่ดีขึ้นก็จะหมุนเข้ามานะครับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ ต่อมาเป็นดวงคนที่เกิดในวันจันทร์พี่น้องชาววันจันทร์ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตหรือเรื่องของโชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันจันทร์นะครับวันนี้โอกาสดีนะครับประสบความสำเร็จน่าพอใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินและความรักด้วยนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันจันทร์จะมีอะไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ8เหรียญนะครับ8เหรียญคือเส้นทางของการเงินวันนี้ยังเด่นนะครับมีโอกาสดีที่จะได้รับเงินโดยเฉพาะคนที่มีอาชีพอิสระอาชีพเสริม อาชีพที่ทำด้วยความรู้ความสามารถเฉพาะบุคคล วันนี้ก็เป็นจุดเด่นจุดเปลี่ยนที่ทำให้การเงินเกิดความมั่นคงขึ้นนะครับบางคนก็จะมีอาชีพสำรองอาชีพที่ใช้ทักษะส่วนตัววันนี้เด็ดขึ้นนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2เป็น7ไม้เท้าการงานนะครับวันนี้เส้นทางของการงานชาววันจันทร์จะมี การแข่งขันกันพอสมควรทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นงานประจำ การ ประเมินการคัดเลือกการที่จะมีกฎเกณฑ์กติกาใดๆก็ตามที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวกับหน้าที่การงานนะครับท่านจะมีโอกาสที่ดีในเส้นทางของการแข่งขันต่างๆนะครับประสบผลสำเร็จได้นะครับ ประการต่อมา มาดูส่วนที่3กันนะครับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ครับเป็น10ถ้วยนะครับ10ถ้วยคือความสำเร็จทั้งเรื่องของการงานงานเก่างานใหม่ดีขึ้นมีความสำเร็จเป็นที่น่าพอใจนะครับการเงินดีเยี่ยมรับทรัพย์จำนวนมากและความรักก็จะสมหวังนะครับมีกิจกรรมดีๆไม่ว่าจะเป็นงานที่มีคนเข้ามาร่วมกันเยอะๆนะครับสร้างบุญสร้างกุศลขึ้นบ้านใหม่งานแต่งงานดีๆทั้งนั้นวันนี้นะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภโอกาสแนวทางชีวิตสำหรับชาววันจันทร์นะครับเป็นอัศวินเหรียญนะครับมีโชคลาภทางด้านของการเงินใครที่กำลังรอเงินอยู่มีโอกาสจะได้รับนะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันจันทร์ครับวันนี้การงานมีความเข้มแข็งเข้มข้นในเส้นทางของการแข่งขันทั้งหลายทั้งปวงไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์นะครับจุดเด่นคือชาววันจันทร์จะผ่านกฎเกณฑ์ผ่านกติกาผ่านเส้นทางของการแข่งขันได้สบายๆนะครับโดดเด่นมั่นคงต่อไปการเงินวันนี้ดีเยี่ยมรับเงินนะครับโดยเฉพาะคนที่มีความรู้ความสามารถพิเศษบางด้านเฉพาะตัวก็จะเป็นจุดที่มาที่เด่นชัดขึ้นมาของการเงินด้วยนะครับอาชีพเสริมอาชีพอิสระอาชีพที่ใช้ความรู้ทักษะเฉพาะบุคคลก็จะเด่นชัดขึ้นมานะครับวันนี้ความรักสมหวังลงตัวดีมากนะครับนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมดีๆนะครับงานกุศลงานบุญขึ้นบ้านใหม่งานแต่งงานมงคลที่แสดงถึงความสำเร็จที่เป็นรูปธรรมของพี่น้องที่เกิดในวัน จันทร์นะครับโชคลาภการเงินดีขึ้นนะครับชาววันจันทร์ครับ ต่อมาเป็นดวงคนที่เกิดในวัน อังคารนะครับพี่น้องชาววันอังคารวันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันอังคารครับวันนี้มีเขาเรียกว่ามีจุดเปลี่ยน มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีที่น่าจับตามองนะครับแม้ว่าจะมีอุปสรรคบางเรื่องบางอย่างแต่ว่ามีจุดดีมากการงานการเงินและก็เรื่องของความรักด้วยนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอังคารจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็นราชา ดาบนะครับราชาดาบคือเรื่องของการแก้ไขปัญหาอุปสรรคความขัดข้องบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นแต่ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้จะ สามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยความรู้ความสามารถและก็ความตั้งใจมั่นของพี่น้องชาววันอังคารนะครับคือเจอปัญหาแต่ก็ยังมีโอกาสที่จะผ่านอุปสรรคได้นะครับเพราะฉะนั้นใครที่กำลังเจอเรื่องยุ่งๆต้องแก้ไขต้องจัดการวันนี้มีโอกาสจะผ่านครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2นะครับเป็นสตาร์คือการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นการงานการเงินความรักการดำเนินชีวิตก็จะเริ่มมี อนาคตสดใสขึ้นมามีการเปลี่ยนแปลงที่น่าจับตามองการงานจะดีขึ้นคนที่เจอปัญหาอุปสรรคการงานก็จะได้รับการแก้ไขมีงานใหม่เข้ามาเติบโตมั่นคงขึ้นการเงินก็รับเงินนะครับมีการแก้ไขปัญหาของการเงินได้สบายความรักก็กลับมาเข้าใจกันได้สำหรับคนที่รอคอยความรักก็มีโอกาสจะสมหวังนะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่3นะครับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารเป็นราชา เหรียญนะครับมีความมั่นคงที่ดีมากนะครับการเจรจาธุรกิจการงานประสบความสำเร็จการค้าขายรับกำไรมากด้วยวันนี้งานเด่นนะครับงานเด่นแล้วก็มีองค์ประกอบของความสำเร็จที่ชัดเจนขึ้นมาได้รับผลประกอบการที่ดีขึ้นกำไรดีขึ้นมีเงินเข้ามาการเจรจาธุรกิจการเงินทั้งหลายทั้งปวงจะมีโอกาสได้รับความสำเร็จคือรับทรัพย์ก้อนใหญ่นะครับเรื่องความรักวันนี้ยังมีความเข้าใจที่ดีต่อกันสำหรับครอบครัวอบอุ่นลูกหลานบริวารเติมเต็มเข้ามาเป็นสายใยครอบครัวที่มีความมั่นคงต่อไปในอนาคตครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภโอกาส แนวทางชีวิตสำหรับชาววันอังคารนะครับเป็น10เหรียญนะครับวันนี้โชคใหญ่นะครับรับทรัพย์นะครับรับเงินก้อนแต่ว่าเงินนั้นจะมาพร้อมกับการจัดการการบริหารการวางแผนที่ดีต่อไปได้มาอย่างนี้จะทำอย่างไรจัดสรรลงทุนอย่างไรบ้างเก็บหอมรอมริบอย่างไรคือจะเป็นกระบวนการที่ตามเข้ามาในการบริหารการเงินต่อไปนะครับและความรักก็ดีเยี่ยมนะคือสิ่งดีๆบรรยากาศดีๆสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารเด่นขึ้นมานะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันอังคารนะครับวันนี้อุปสรรคยังมีแต่ว่าท่านจะสามารถจัดการผ่านพ้นไปได้ด้วยสติปัญญาด้วยความรู้ความสามารถประสบการณ์ชีวิตที่เข้มแข็งก็จะทำให้ปัญหาทั้งหลายทั้งปวงนั้นเล็กน้อยลงไปผ่านอุปสรรคได้สบายมากมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับไม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงการงานงานที่เคยมีอุปสรรคก็จะได้รับการแก้ไขได้และก็เริ่มต้นอาชีพการงานที่ดีขึ้นไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์การเงินก็จะเริ่มดีขึ้นรับทรัพย์จำนวนมากการติดต่อเจรจาธุรกิจการงานรวมทั้งการเงินจะประสบผลสำเร็จการค้าขายวันนี้รับกำไรนะครับมีเงินเข้ามาตลอดหรือไม่ก็คุยกับองค์กรสถาบันการเงินก็จะดีขึ้นนะครับได้รับผลเป็นที่น่าพอใจคือมีโอกาสรับทรัพย์เข้ามา พร้อมกับแผนงานการจัดการการวางแผนการลงทุนการทำธุรกิจต่างๆด้วยนะครับคือมีความมั่นคงทั้งเรื่องของการงานการเงินแล้วความรักก็จะดีเยี่ยมนะครับลูกหลานบริวารเติมเต็มเข้ามาตลอดและนอกจากนี้ใครที่รอเงินก้อนรอโชคลาภมีโอกาสจะได้รับความสมหวังนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารครับ ต่อมาเป็นดวงคนที่เกิดในวันพุธนะครับพี่น้องชาววันพุธดวงจะเป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตและโชคลาภเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพุธนะครับวันนี้นะครับมีโอกาสที่จะได้เฉลิมฉลองในความสำเร็จนะครับมีโอกาสดีๆรับทรัพย์มีความรักมีความเข้าใจที่ดีต่อกันแม้ว่าจะมีปัญหาบางเรื่องบางอย่างนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวง ชาววันพุธจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือราชาถ้วยนะครับราชาถ้วยคือความรู้สึกที่กำลังสับสนอยู่กับเรื่องบางเรื่องรอคอย อะไรบางอย่างที่คาดคิดว่ามันจะดีขึ้นกว่าเดิมนะครับบางทีก็อาจจะมีความเหนื่อยมีความท้อในเรื่องบางอย่างในวงจรชีวิตนะครับแต่อย่างไรก็ตามพี่น้องชาววันพุธยังมีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนแปลงแก้ไขปัญหาต่างๆได้สร้างแรงจูงใจแรงบันดาลใจขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่หรือไม่ก็จะมีกิจกรรมใหม่ๆเข้ามาเพื่อที่ท่านจะได้สร้างพลังใจตัวเองเพื่อที่จะก้าวพ้นจากปัญหาต่างๆแล้วก็มองไปถึงอนาคตที่ดีขึ้นกว่าเดิมได้นะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2เป็นสี่เหรียญนะครับวันนี้สถานการณ์เงินนะครับก็ต้องบริหารจัดการด้วยความรอบคอบแม้ว่าจะพอมีเงินอยู่บ้างได้รับเงินมีความสำเร็จเป็นที่น่าพอใจแต่ว่ามองไปถึงเรื่องของรายจ่ายก็ยังเยอะเพราะฉะนั้นนะครับสี่เหรียญคือการรู้คุณค่าของการเงินการวางแผนการจัดการการบริหารต่างๆด้วยความระมัดระวังเพื่ออนาคตที่ดีของการเงินนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่3เป็น3ถ้วยนะครับเป็นความสำเร็จที่ดีขึ้นนะครับมีงานเฉลิมฉลองมีคนมาร่วมงานกันเยอะๆนะครับในความสำเร็จเป็นที่น่าพอใจการงานประสบผลสำเร็จที่ดีขึ้นไม่ว่างานเก่างานใหม่การเงินดีขึ้นนะครับมีความสำเร็จดีแล้วก็ความรักเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับนี่คือสิ่งที่น่าพอใจสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันพุธนะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภโอกาสแนวทางชีวิตสำหรับชาววันพุธนะครับเป็น5ถ้วยนะครับ5ถ้วยคือสิ่งที่คาดหวัง เราตั้งใจไว้เยอะๆว่าควรจะได้รับอย่างนั้นอย่างนี้นะครับแต่เวลาที่ได้รับอาจจะได้มาครึ่งๆกลางๆนะครับคือไม่เต็มร้อยนะครับไม่เต็มที่ไม่สมกับที่ตั้งใจนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวเราเองว่าจะพอใจหรือว่ามีความสุขกับสิ่งที่ได้รับหรือไม่นะครับอันนี้ก็เอาไปพิจารณาดูนะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันพุธนะครับวันนี้ดวงคนมีโอกาสที่จะผ่านอุปสรรคทางใจนะครับคือความรู้สึกท้อแท้หมดหวังหมดกำลังใจจะได้รับการคลี่คลายแก้ไขปัญหาต่างๆได้นะครับแล้วก็เริ่มต้นสานต่อการงานได้ดีขึ้นจนกระทั่งงานประสบความสำเร็จได้นะครับทั้งงานเก่างานใหม่ผ่านอุปสรรคได้และก็มีความมั่นคงต่อไปการเงินนะครับมีทั้งรายรับและก็รายจ่ายการบริหารการเงินที่ดีรอบคอบระมัดระวังก็จะส่งผลให้ชาววันพุธมีความมั่นคงทางด้านของการเงินต่อไปได้นะครับความรักเริ่มกลับมาเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับวันนี้มีงานที่ดีงานเลี้ยงงานฉลองในความสำเร็จในเกณฑ์ที่ดีมากนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับสิ่งที่คาดหวังบางเรื่องบางอย่างอาจจะยังไม่ได้สำเร็จตามที่เราต้องการแบบ 100% นะครับก็ทำใจเพื่อเหลือเพื่อขาดไปบ้างนะครับเพื่อที่เราจะไม่ได้รู้สึกว่ากังวลหรือมีความทุกข์กับเวลาที่สิ่งที่เราคาดหวังนั้นไม่เป็นไปตามที่เราต้องการนะครับ ต่อมาเป็นดวงคนที่เกิดในวันพฤหัสบดี พี่น้องชาววันพฤหัสบดีดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับวันนี้มีความกังวลมีความเครียดสะสมหรือไม่อาจจะคิดเยอะในบางเรื่องการตัดสินใจที่ดี มั่นคงก็จะมีโอกาสที่จะผ่านอุปสรรคนั้นไปได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามวันนี้พี่น้องชาววันพฤหัสบดีต้องระมัดระวังไม่ประมาทนะครับเพราะว่าอาจจะมีเหตุการณ์บางอย่างที่เราไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพฤหัสบดีจะเป็นอย่างไรนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ7ถ้วย7ถ้วยคือประเด็นความคิดที่มันมีปัญหานะครับสับสนหรือว่าคิดเยอะกับเรื่องบางเรื่องนะครับสำหรับ บางคนนะครับที่มีความเข้าใจในเรื่องของความคิดก็ยังสามารถเอาความคิดมาสร้างเป็นงานได้นะครับเป็นพลังเขาเรียกว่าเป็นพลังของจินตนาการสร้างเป็นอะไรใหม่ๆได้แต่บางคนก็สับสนอยู่กับตรงนั้นได้นะครับขึ้นอยู่กับตัวท่านเองว่าท่านจะเปลี่ยนความคิดเป็นงานได้หรือไม่นะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่2เป็น1ดาบนะครับนี่คือพลังทางด้านบวกพลังของการต่อสู้พลังของสติปัญญาความเข้มแข็งของชีวิตนะครับยังเป็นกุญแจสำคัญในการที่ท่านจะผ่านอุปสรรคได้ ไม่ได้หมายความว่าท่านจะทำอะไรตามใจตัวเองนะครับคือทำอะไรก็ตามวันนี้มีสติรอบคอบมุ่งมั่นอดทนเป็นพิเศษโอกาสที่ท่านจะได้รับผลสำเร็จก็ยังเปิดกว้างนะครับสำหรับคนที่ไม่ยอมแพ้ไม่ย่อท้อแต่ว่าไม่ขาดสตินะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3กันนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับเป็น Tower นะครับนี่คือสิ่งที่หมอฮักอยากจะเตือนนะครับไพ่พยากรณ์เป็น Tower นั่นหมายความว่าชาววันพฤหัสบดีมีแนวโน้มที่จะเจอเหตุการณ์แบบไม่คาดคิดไม่คาดฝัน รุนแรงหรือไม่ขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัยที่แตกต่างกันออกไปนะครับแต่ว่าไม่ควรเจอไม่ควรเกิดจะดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องชาววันพฤหัสบดีควรที่จะ ดำเนินชีวิตด้วยความระมัดระวังรอบคอบไม่ประมาทด้วยนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภโอกาสแนวทางชีวิตสำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับเป็นราชินีถ้วยนะครับโชคลาภโอกาสยังมีนะครับไม่ว่าจะเรื่องของการงานและการเงินนะครับมีโอกาสที่จะได้รับผลตามที่ปรารถนามีผู้ใหญ่อุปถัมภ์มีคนช่วยเหลือนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับเรื่องของความรอบคอบจิตใจบางทีก็ยังสับสนนะเป็นสิ่งที่พี่น้องชาววันพฤหัสบดียังไม่ควรมองข้ามนะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับวันนี้ดวงคนที่ควรจะระมัดระวังเหตุการณ์สถานการณ์บางอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นมาแบบที่เราควบคุมไม่ได้ไม่รู้ตัวว่าอะไรจะเกิดมาปุบปับกระทันหันนะครับฝากไว้เป็นแนวทางวันนี้ควรจะดำเนินชีวิตด้วยความระมัดระวังรอบคอบเป็นพิเศษนะครับเรื่องของการตัดสินใจอะไรก็ตามวันนี้ขอให้มีสติมีปัญญามีเหตุมีผลชัดเจนนะครับตัดสินใจแน่แล้วค่อยลงมือทำนะครับชัดเจนในสิ่งที่กำลังตั้งเป้าหมายไว้โอกาสก็จะสำเร็จได้นะครับความคิดบางเรื่องก็สับสนเกินไปที่จะต้องตกอยู่ในภวังค์นั้นนานๆไม่ดีนะครับก็เปลี่ยนมาเป็นแรงจูงใจให้ตัวเองสร้างงานสร้างอาชีพต่อไปนะครับส่วนแนวทางชีวิตมีโอกาสที่จะได้รับผลสำเร็จมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือการงานดีขึ้นการเงินดีนะครับแต่ว่าความรักอาจจะยังไม่สมหวังนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับ ต่อมาเป็นดวงคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับพี่น้องชาววันศุกร์เส้นทางดวงจะเป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตและโชคลาภเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววัน พฤหัสบดีนะครับยังมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะครับพรวิเศษสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกื้อหนุนส่งเสริมให้นะครับแต่อย่างไรก็ตามอาจจะมีเรื่องต้องคิดต้องตัดสินใจไม่น้อยเหมือนกันนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพฤหัส ชาววันศุกร์นะครับจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับเป็น Lover นะครับ Lover คือเรื่องของความรักความชอบนะครับวันนี้พี่น้องชาววันศุกร์อาจจะได้ทำเพื่อสิ่งที่ท่านรัก คนที่ท่านรัก มากเป็นพิเศษนะครับบางทีทำไปแล้วก็ไม่มีผลตอบรับหรือว่าไม่มีผลตามที่ต้องการบางทีก็ไม่เป็นไรนะครับคือมีความสุขได้แต่บางทีความรักก็อาจจะอยู่ในลักษณะของความที่มันไม่ลงตัวนะครับทุ่มเทไปเต็มร้อยผลลัพธ์ไม่ถึง10ประมาณนี้นะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่2เป็นเรื่องของเด็กถือเหรียญนะครับลูกหลานบริวารจะมีส่วนเติมเต็มที่ดีขึ้นในเรื่องของการเงินนะครับมีกิจกรรมดีๆมีการพบปะกับผู้คนมีความสุขเติมเต็มเข้ามานะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่3นะครับเป็น Judgment เป็นเรื่องของบุญธรรมกรรมแต่งนะครับวันนี้คนที่บุญกุศลส่งเสริมดีๆก็จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานการเงินด้วยนะครับผ่านอุปสรรคได้เริ่มต้นงานใหม่ได้รอคอยงานจะสมหวังมีข่าวดีเข้ามานะครับหรือไม่ก็แก้ไขปัญหาของการเงินได้สบายรับทรัพย์ก้อนใหญ่แล้วก็มีโอกาสดีๆของความรักด้วยนะครับนี่คือเรื่องของบุญกุศลนะครับแต่พี่น้องชาววันศุกร์บางคนที่ยังมีวิบากกรรมนะครับก็รับผลกรรมในทิศทางที่อาจจะแตกต่างกันออกไปจากสิ่งที่ดีนะครับกลับกลายเป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหาจุกจิกกวนใจตรงนั้นตรงนี้ตลอดนะครับก็ขอให้ทำใจนะครับวันนี้ก็ต้องเริ่มต้นใหม่สร้างสิ่งที่ดีนะครับสร้างบุญกุศลเป็นแนวทางตัวเองเพื่อที่จะได้รับข่าวดีๆผลวิเศษตามมานะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภโอกาสแนวทางชีวิตสำหรับชาววันศุกร์นะครับเป็นราชินีดาบนะครับเป็นเรื่องของปัญหาชีวิตที่ยังต้องสะสางจัดการแก้ไขนะครับเพราะฉะนั้นใครที่กำลังเจอปัญหาอยู่ในช่วงเวลานี้นะครับสติต้องมานะครับปัญญาก็ต้องเข้มแข็งด้วยนะครับเพื่อที่จะผ่านอุปสรรคได้แก้ไขปัญหาได้คืออย่าทำอะไรตามใจตัวเองตามอารมณ์มากไม่ดีนะครับเพราะว่าการตัดสินใจในครั้งนี้ก็อาจจะมีผลต่อเนื่องยาวๆในเส้นทางชีวิตนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวัน ศุกร์นะครับวันนี้ดวงของคนที่อาจจะมีส่วนเชื่อมโยงกับคำว่าบุญกุศลผลบุญผลกรรมแนวทางชีวิตที่มีเรื่องที่มาจากบุพกรรมของตัวเองนะครับบางคนก็จะมีเรื่องของการงานดีขึ้นเด่นขึ้นชัดเจนขึ้นมีข่าวดีๆเกี่ยวกับการงานมีความรักที่ลงตัวเข้าใจซึ่งกันและกันมีการเงินที่ดีเยี่ยมลูกหลานบริวารเติมเต็มเข้ามาพออกพอใจมีความสุขแต่บางคนนะครับที่อยู่ท่ามกลางปัญหาก็ยังต้องสะสางแก้ไขต่อไปนะครับเพราะว่านั่นคือเรื่องของกรรมนะครับเป็นแนวทางนะครับคือไม่ประมาทสร้างสิ่งดีๆไว้โอกาสที่ท่านจะผ่านอุปสรรคได้ก็ยังพอมีนะครับการตัดสินใจอะไรในวันนี้ก็เลือกคิดทำในสิ่งที่ดีมีเหตุมีผลนะครับพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์นะครับ ต่อมาเป็นดวงคนที่เกิดในวันเสาร์พี่น้องชาววันเสาร์ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตและโชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันเสาร์นะครับวันนี้งานเยอะขึ้นนะครับไม่ว่างานประจำงานฟรีแลนซ์นะครับต้องอาศัยความเข้มแข็งประสบการณ์ชีวิตในการที่จะจัดการสะสางปัญหาต่างๆได้การเงินเริ่มดีขึ้นนะครับที่สำคัญคือมีโอกาสที่จะผ่านอุปสรรคได้นะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันเสาร์จะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ9ไม้เท้านะครับวันนี้งานเยอะนะครับงานหนักด้วยคืองานเข้ามาตลอดนะครับการจัดสรรเวลาการดูแลตัวเองนะครับว่าจะทำงานอย่างไรในเวลาในกรอบที่มันเร่งรีบ ได้อย่างไรนะครับก็เป็นสิ่งที่พี่น้องชาววันเสาร์ต้องจัดการให้ด้วยความรอบคอบนะครับบางทีก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพด้วยถ้าเผื่อว่าไม่ดูแลตัวเองนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2เป็น1เหรียญนะครับการเงินเริ่มดีขึ้นนะครับมีเส้นทางที่ดีๆของการเงินเริ่มมีรายรับมีรายได้เข้ามานะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่3นะครับเป็นสเตรงนะครับเป็นความเข้มแข็งที่เป็นองค์ประกอบสำคัญสำหรับชาววันเสาร์นะครับเพราะว่าท่านมีเรื่องต้องสะสางต้องจัดการมีปัญหาให้ขบคิดนะครับบางทีก็จะต้อง มีสิ่งต้องแก้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่มีความเข้มแข็งมีประสบการณ์ที่มากกว่าแล้วก็มุ่งมั่นอดทนก็มีโอกาสที่จะผ่านอุปสรรคได้ดีขึ้นสุภาพสตรีชาววันเสาร์นะครับวันนี้มีบทบาทสำคัญอีกประการหนึ่งคือความเป็นผู้นำนะครับไม่ว่าในองค์กรในชุมชนในบ้านของท่านด้วยนะครับอาจจะต้องรับผิดชอบบริหารงานแก้ไขปัญหาต่างๆได้มากเป็นพิเศษด้วยครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภโอกาสแนวทางชีวิตสำหรับชาววันเสาร์นะครับเป็น8ถ้วยนะครับวันนี้โอกาสดีนะครับดีในแง่ของการที่ท่านจะสามารถ สะสางปัญหาแก้ไขปัญหาได้ผ่านอุปสรรคได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆได้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเริ่มต้นการงานมีงานเข้ามาใครที่รอคอยงานอยู่จะได้รับความสมหวังนะครับบางคนย้ายงานย้ายที่อยู่เปลี่ยนวิถีการดำเนินชีวิตด้วยดีขึ้นกว่าเดิมครับการเงินก็รับทรัพย์ไม่แก้ไขปัญหาของการเงินได้ความรักก็อาจจะมีปัญหามาก่อนหน้านี้แต่วันนี้ก็สามารถจัดการได้รวมทั้งปัญหาสุขภาพด้วยนะครับคือมีโอกาสดีในการที่จะผ่านได้นะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับวันนี้ดวงคนต้องอาศัยความเข้มแข็งของพลังสติปัญญาความรู้ความสามารถก็การที่เป็นนักสู้ด้วยนะครับมีงานต้องสะสางมีเรื่องต้องแก้ไขมีปัญหาให้ขบคิดนะครับวิถีชีวิตก็มีความยุ่งยากมากกว่าเดิมแต่อย่างไรก็ตามนะครับท่านจะมีโอกาสสามารถผ่านพ้นจากปัญหาต่างๆได้นะครับการงานก็จะดีขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงงานย้ายงานด้วยบางคนรอคอยงานก็จะได้งานทำการเงินเริ่มดีขึ้นแก้ไขปัญหาของการเงินได้ความรักอาจจะมีความขัดแย้งไม่เข้าใจกันแต่ว่าอย่างไรก็ตามท่านก็จะพบทางออกมีโอกาสใหม่ๆในความรักด้วยนะครับสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นจะผ่านอุปสรรคได้ครับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ครับ เอาละครับหมอฮักก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องมาครบทุกวันแล้วนะครับเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตและโชคลาภโอกาสต่างๆนะครับพี่น้องที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยเพราะว่าเป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่จะผิดพลาดไปจากชีวิตของท่านก็มีเหมือนกันนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักสำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาจาก ID ไลน์ฮักดูหรือหมายเลขโทรศัพท์ 0816971645 นะครับเอาละครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ทุกท่านจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆมีความสำเร็จสมหวังมั่นคงรุ่งเรืองร่ำรวยทุกท่านนะครับสวัสดีครับ